คุณกำลังฟัง คุณกำลังฟัง
รายการ
สุขภาพดีกับหมอปรียาภา
กับสาวมาดกีดีเจเสียงใส ขวัญใจชุมชน ดีเจใจดี
สุขภาพดีกับคลินิกการแพทย์แผนไทยหมอปรียาภาดีเจใจดีมีอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ฟังนะคะลืมไม่ได้นั้นก็คือความรู้เรื่องโรคแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆที่ดีเจใจดีจะนำมาฝากคุณผู้ฟังไบโอออกซิวันค่ะผลิตภัณฑ์น้ำเอนไซม์จากมะรุมนะคะดื่มเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายช่วยย่อยอาหารและก็นำสารอาหารดีๆเข้าสู่เซลล์ทำให้ร่างกายแข็งแรง ตัวที่สองก็คือเกล็ดมกนะคะสมุนไพรล้างระดูขาวกระชับสาวทำให้กลิ่นกายสะอาดค่ะ ตัวที่สามนะคะครีมรักษาสิวรักษาฝ้าหมอปรียาภาครีมหน้าใสและก็ป้องกันอาการแพ้เครื่องสำอางด้วยนะคะทำจากสมุนไพรนะคะล้วนๆเลยครีมไบโอไนท์ใส่ใจสุขภาพผิวสิวฝ้าและผื่นแพ้ต่างๆค่ะตัวที่สี่ค่ะยี่สิบสี่อีกครั้งกับ Perfect Slim นะคะสมุนไพรเพียงหนึ่งกระปุกทำให้คุณพอใจนะคะสมุนไพรควบคุมน้ำหนักดีท็อกล้างสารพิษค่ะขับถ่ายไม่สะดวกหน้าท้องเป็นห่วงยางรูปร่างไม่กระชับนะคะรับประทานสมุนไพรดีท็อกล้างไขมันทำให้ถ่ายสะดวกร่างกายผิวพรรณดีด้วยนะคะเซรั่มนำสมัยค่ะใส่ใจผิวพรรณกลับมาเปล่งปลั่งอีกครั้งขจัดรอยย่นรอบดวงตาผิวหน้าแตกแห้งเป็นรอยขุยนะคะอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะตัวนี้จะทำให้นำพาไปซึ่งความแก่ชราก่อนวัยนะคะผิวพรรณจะเหี่ยวย่นขจัดมันทิ้งไปค่ะผิวใหม่จะกลับมาหน้าเด้งเปล่งปลั่งอมชมพูดีเจใจดี confirm นะคะเซรั่มนำสมัยค่ะแพ้ใจตัวเองกับน้องชายงอแงเป็นอย่างไรคะเรียกไม่ตื่นฟื้นยากฟื้นเย็นเหลือเกินนะคะเห็นไหมคะน่ารำคาญจังเลยนะคะค่ะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ
ถึกใจแน่นอนเอ้ยสนับสนุนโดย
นิสาดีท็อกนิสาดีท็อกนิสาดีท็อกรับประทานนิสาดีท็อกก่อนนอนครั้งละ สองถึงสาม แคปซูล
ช่วยระบายถ่ายของเสีย ล้างสารพิษตกค้าง ล้างเมือกมันในลำไส้ ล้างไขมันตับ และป้องกันมะเร็ง
รับประทานนิสาดีท็อกก่อนนอนครั้งละ สองถึงสาม แคปซูลช่วยล้างพิษออกจากลำไส้ล้างพิษออกจากร่างกาย
ขับถ่ายของเสียที่อยู่ภายในร่างกายออกมาพร้อมกับอุจจาระ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาทิเช่น มะขามป้อม สมอไทย สมอพิเภก ลูกใต้ใบดอกคำฝอย และสมุนไพรอื่นๆอีกหลายชนิด ล้วนแต่เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ เสริมสร้างซ่อมแซมอวัยวะ กระตุ้นการทำงานระบบขับถ่ายให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
รับประทานนิสาดีท็อกก่อนนอนครั้งละ สองถึงสาม แคปซูล
ช่วยระบายถ่ายของเสีย ล้างสารพิษตกค้าง ล้างเมือกมันในลำไส้ ล้างไขมันตับ และป้องกันมะเร็ง
รับประทานนิสาดีท็อกก่อนนอนครั้งละ สองถึงสาม แคปซูล ช่วยล้างพิษออกจากลำไส้ ล้างพิษออกจากร่างกาย
ขับถ่ายของเสียที่อยู่ภายในร่างกายออกมาพร้อมกับอุจจาระ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถึกใจแน่นอนเอ้ย ซอยระบายทอง